สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพลดำเนินผลณบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม วันนี้ผมมีพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่ง ท่านเป็นพระสงฆ์ที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง มีขันติธรรมอดทนต่อสู้ กับความยากลำบากในการปฏิบัติธรรมอันยาวนาน ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อย่างสมบูรณ์ในภาคใต้ พระเดชพระคุณท่านนี้คือหลวงพ่อจำเนียร สีลเสฏโฐ เป็นพระสงฆ์ที่พ่อท่านคล้ายวาจาศักดิ์สิทธิ์ให้การรับรองว่าจะเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาในแดนใต้ และแม้ว่าปัจจุบันนี้หลวงพ่อจำเนียรไม่ได้อยู่จำพรรษาที่วัดถ้ำเสือวิปัสสนา จังหวัดกระบี่แล้วก็ตาม แต่ลูกศิษย์ลูกหาทางภาคใต้ก็ยังมากราบนมัสการเยี่ยมเยียนหลวงพ่อจำเนียรที่วัดเขาหลาว ตำบลวังมะนาว อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ไม่เคยขาด เรื่องราวที่มาประวัติของท่าน จะเป็นมาอย่างไร ไปติดตามได้เลยครับ ท่านหลวงพ่อจำเนียร ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ องค์หนึ่งประจำภาคใต้ ปฏิปทาในองค์ท่านงดงาม นุ่มนวล ถือเคร่งครัดในการปฏิบัติพระธรรมวินัยมากที่สุด หลวงพ่อจำเนียร สีลเสฏโฐ ก่อนที่พ่อของหลวงพ่อจะมีครอบครัว เคยเป็นพระธุดงค์มาก่อน จึงได้ฝึกให้หลวงพ่อนั่งกรรมฐานตั้งแต่อายุ สามถึงสี่ ขวบ และผลการสมาธิได้ระดับหนึ่ง จึงทำให้พ่อท่านรักในการนั่งกรรมฐาน และบ่อยครั้งแอบไปนั่งกรรมฐานภาวนาในป่าช้า แค่อายุห้าขวบ หลวงพ่อถูกฝึกหนักตั้งแต่ยังเด็ก ฝึกให้มีความกล้า หลวงพ่อจำเนียร สีลเสฏโฐ ซึ่งท่านได้จดจำการบำเพ็ญภาวนา เริ่มแรกจากโยมบิดาของท่าน มาจนสามารถดำเนินจิตสู่องค์สมาธิได้เมื่ออายุ เจ็ดถึงแปด ปี โยมบิดาของท่านเป็นนักปฏิบัติ เที่ยวออกธุดงค์อยู่ในป่าเขาลำเนาไพรมาก่อน มีสมาธิแก่กล้าคนหนึ่ง นี่คือความโชคดีของท่าน พร้อมทั้งมองเห็นคุณค่าของภาคปฏิบัติภาวนา บวชเข้ามาเพื่อเปิดอบรมสั่งสอน ให้ประชาชนเข้าถึงธรรมะแท้ของพระพุทธเจ้า ต่อมาเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ท่านจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่สองกรกฎาคม พศ สอง พันห้าร้อย ณ พัทธสีมา วัดนาลีประดิษฐ์ ตำบลท่าไร่ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีท่านพระครูกาเดิม วัดบูรณาราม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูประดิษฐ์สุวรรณวัฒน์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่าศีลเสฏโฐ หลังจากบวชแล้ว ท่านได้ร่ำเรียนวิชาอย่างเอกอุ จวบจนได้ชื่อว่า เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง บุคลิกของท่านจะแตกต่างจากพระภิกษุทั่วไป ในตัวของท่านจะพกพระเครื่อง และเครื่องรางของขลังจำนวนมาก น้ำหนักหลายสิบกิโล ปัจจุบันวัตถุมงคลที่ท่านแจกจ่ายลูกศิษย์ลูกหา และที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสก เป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมอย่างมาก รูปถ่ายของท่าน ลูกศิษย์ชาวต่างชาตินำไปติดตั้งบูชาหลายแห่ง มีทั้งที่มาเลเซีย ไต้หวัน และสิงคโปร์ โดยเฉพาะตามศูนย์พระในต่างแดน แสดงถึงความเลื่อมใสศรัทธาของบรรดาลูกศิษย์ที่มีต่อท่านหลวงพ่อจำเนียร สีลเสฏโฐ ต่อมาท่านเดินทางไปนมัสการท่านพระอาจารย์ชาสุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพราะสมัยแรกนั้นท่านได้ยินกิตติศักดิ์ของพระอาจารย์ชาว่าเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อย่างสมบูรณ์จากภาคใต้สู่ภาคอีสาน ท่านหลวงพ่อจำเนียรเข้านมัสการพระอาจารย์ชา และได้สนทนาธรรมอันลึกซึ้งถึงแก่นจนบังเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ในภูมิจิตภูมิธรรมอย่างสูง โดยคิดว่าจะยกวัดพาคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรชีทุกองค์มาปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ชาให้ได้ แต่ชาวใต้เกรงจะหมดที่พึ่ง จึงคัดค้านไว้ ดังนั้นจึงต้องแสวงหาสถานที่ใหม่เพื่อสร้างเป็นสถานบำเพ็ญสมณธรรม ท่านหลวงพ่อจำเนียร สีลเสฏโฐได้มาพบถ้ำเสือ หรือชื่อในอดีตว่าเขาคูหาคีรีวงศ์ ณ สถานที่แห่งนี้ ท่านได้พบกับความลึกลับอัศจรรย์มากที่สุด และก็ได้เป็นแหล่งสุดท้ายของท่านหลวงพ่อจำเนียร พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอันเป็นที่พึ่งของชาวใต้ โดยแท้หลวงพ่อจำเนียร ท่านเป็นพระสงฆ์ที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง มีขันติธรรมอดทนได้ ต่อสู้กับความยากลำบากในการปฏิบัติธรรมอันยาวนาน ประวัติหลวงพ่อจำเนียร เกิดวันศุกร์ที่หนึ่งพฤษภาคม พศสองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบเก้า ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ เดือน หก ปีชวด แม่ชื่อตา พ่อชื่อเพชร ชลสาคร บ้านเกิดอยู่ที่บ้านปากนคร ตำบลท่าไร่ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านหลวงพ่อจำเนียร เกิดมาในครอบครัวชาวประมง ท่านเกิดณหมู่บ้านปากน้ำ เมืองนครศรีธรรมราช ตรงกับแหลมตะลุมพุก ท่านเป็นคนที่ห้าในจำนวนพี่น้องเจ็ดคน ท่านได้สละเพศฆราวาสอย่างเด็ดขาด เข้าบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ ณ พัทธสีมาวัดนาลีประดิษฐ์ ตำบลท่าไร่ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ธรรมเกโส แห่งวัดบูรณาราม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูจันทร์สุวัฒโน อาจารย์เบี้ยว เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ฉายาว่าศีลเสฏโฐ ในฐานะพระนวกะภิกษุ ท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดนาลีประดิษฐ์ เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย เรียนนักธรรมจนได้นักธรรมตรี แต่ความตั้งใจเดิมนั้น ท่านประสงค์ที่จะมุ่งปฏิบัติสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน เช่นเดียวกับโยมบิดาของท่าน และตั้งใจออกเดินธุดงค์กรรมฐานเพียงอย่างเดียว จิตใจตั้งมั่นจะเอาดีทางนี้ ไม่ขอลาสิกขาบท จะขอตายในผ้าเหลือง พร้อมกันนั้น พระอาจารย์จำเนียรมีความตั้งใจว่าจะขอแสวงหาครูบาอาจารย์ที่มีความสามารถทางวิปัสสนากรรมฐานให้จงได้ จะได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านเสีย ภายหลังที่ท่านได้กราบ ลาพระอาจารย์เพื่อปฏิบัติธรรม แต่ก็ถูกขอร้องให้อยู่จำพรรษาเสียที่วัดก่อน ท่านเลยต้องอยู่ถึงเจ็ดปี เมื่อครบกำหนดแล้ว ท่านหลวงพ่อจำเนียรได้เดินธุดงค์ไปถึงจังหวัดตรัง ได้ฝึกสมาธิธรรม หลายพรรษา การปฏิบัตินั้นมีการพิจารณากาย เพ่งดูอสุภกรรมฐาน เดินจงกรมรักษาสติ เพิ่มพูนปัญญา จนมีสติแก่กล้าดีแล้ว ท่านออกธุดงค์กรรมฐานต่อไป ส่วนสำนักถ้ำเสือดินแดนเมืองใต้ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด วัดถ้ำเสือเป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่สงบวิเวก เพราะการวิปัสสนากรรมฐานเป็นเรื่องของความสงบ ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากร้อนใจ เมื่อผู้ใดเข้าปฏิบัติธรรมแล้ว จะมีความเย็นจิตเย็นใจอย่างบอกกล่าวไม่ได้ เพราะเป็นการรู้เฉพาะตัว ปัจจุบันสำนักสงฆ์ถ้ำเสือ ดินแดนคนธรรม ได้รับพระภิกษุและสามเณรตลอดจนชีพราหมณ์ อุบาสก อุบาสิกาเป็นจำนวนร้อย จิตใจทุกดวงต่างก็มารวมอยู่ที่ถ้ำเสือแห่งนี้ เพื่อหวังการปฏิบัติศีล สมาธิ ปัญญา อันเป็นทางเอกทางตรงที่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดำรัสตรัสไว้ว่า นี่คือทางมรรคผลนิพพานที่แท้จริง ด้วยจิตที่เปี่ยมล้นในคุณธรรมของท่านหลวงพ่อจำเนียร แม้นว่าชาวอิสลามหลายคนก็ยังกราบเท้าด้วยความสนิทใจและบูชายิ่ง หลวงพ่อจำเนียร ท่านได้ผ่านคนดีมีศีลธรรม และคนชั่วช้าบาปหนามามากต่อมาก แต่ท่านหลวงพ่อจำเนียรก็อาศัยธรรมสี่ประการ คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นบารมีเข้ากัดเกลาจิตใจของผู้คนเหล่านั้น ให้บังเกิดความเลื่อมใสในธรรมได้ปฏิบัติตนเป็นคนที่มีศีลธรรมอันดีงาม ทั้งนี้เป็นด้วยน้ำใจของท่านหลวงพ่อจำเนียร มุ่งประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์เป็นที่ตั้ง และหวังเจริญตามรอยบาทขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการเรียนรู้ปฏิบัติแจ้ง คำสั่งสอนเคร่งครัดในพระธรรมวินัยเพื่อแลกความดีงามนั้น ในปัจจุบันถึงแม้ว่าหลวงพ่อจำเนียรไม่ได้อยู่จำพรรษาที่วัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่แล้วก็ตาม ท่านไปอยู่สามแยกวังมะนาว วัดเขาหลาว อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี